กลิ่นไทยวันนี้จะมาที่จังหวัดเลยนะคะ ทุกคนก็จะมาเที่ยว สวนผสมผสานแล้วก็เป็นในตัวที่เขามีน้ำแร่แล้วก็สามารถมาเล่นน้ำแร่ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพาชมดอกไม้ที่สวนแห่งนี้นะคะ มีแบบหลากหลายมากเลยเมื่อกี้ไป survey มาแล้วนะคะ ทุกคนหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นอย่างต้นนี้นะคะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นต้นกาแฟ แต่ทุกท่านน่าจะไม่เคยเห็น ดอกกาแฟคือแอดมินนะคะ คือหนิงเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเห็นว่าโอ้นี่คือดอกกาแฟนะคะ แล้วก็นี่เลยลูกกาแฟค่ะทุกคน เขาบอกว่าลูกที่ไม่ใช่ลูกดำๆแบบนี้สามารถกินได้แล้วก็มีรสแบบรสหวานนิดนึงเดี๋ยวเราจะลองหาดูผลของกาแฟที่เขาเป็น เป็นแบบ ยังไม่ดำนะคะ แบบกำลังสุกแบบลูกสีชมพู สีแดงนะคะ หาก่อน หาไม่เจอ คงจะไม่ได้ทาน <laughs> อันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่คือดอกกาแฟนะคะ เราไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ยังมีสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้อีกหลายอย่างเลยค่ะ นี่ที่จังหวัดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยให้ชม ว้าว นี่คือภูเขา เดี๋ยวพาไปดู ต้นอะไรนะโกโก้นะคะ ที่นี่เขาปลูกโกโก้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่นี่เขาเรียกว่าสวนขุนน้ำคาเฟ่ สวนขุนน้ำคาเฟ่พาไปดูต้นโกโก้กัน นี่ทุกคนดูต้นโกโก้ อยากเห็นดอกโกโก้น่ารักมากเลย นี่คือดอกโกโก้ค่ะ ชัดไหมนี่ อันนี้คือดอกโกโก้ค่ะทุกคน ดอกโกโก้แล้วก็มาดูผลโกโก้ นี่ อันนี้ก็คือนำไปทำอะไรคะนำไปทำช็อกโกแลตนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ผลนะคะทำช็อกโกแลตเป็น dark chocolate ที่แบบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมาก เอาไปทำเป็นชานะคะ เป็น dark chocolate เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในต่อค่ะ โอ้โห ดูสิคะทุกคน ช่วงนี้แอดมินมาในช่วงของสงกรานต์นะคะ ก็เป็นวัน ช่วงของสงกรานต์นะคะ ก็มาที่นี่ประทับใจมากเลย ดูสิ นี่คือเป็นภูเขาเมืองเลยนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แปลกมากๆ เพราะว่าเมืองไทยของเราฝนตกช่วงเดือน 4 เดือน 5 นี่เราก็จะเห็นนะที่นี่เขาทำดีมากเลย ดูสิมีดอกไม้ ทำเป็นขุดบ่อเป็นลำธาร แล้วที่นี่เขาก็จะแบบมีน้ำแร่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าหมู่บ้านที่นี่นะคะ ไม่ใช้น้ำไม่ซื้อน้ำเลยนะคะ ใช้น้ำแร่ นี่เขาปลูกต้นทุเรียนนะ โอ้ชมพู่ตรงนู้นกำลังดกเลยค่ะ เราแบบว่ามาบรรยากาศแบบนี้ก็ สดชื่นดีนะคะทุกคนพาตัวเองเข้ามา โอบกอดธรรมชาติแล้วก็ให้ธรรมชาติโอบกอดเราบ้าง สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนเดี๋ยวช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่พักผ่อนแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวโซนธรรมชาติถ้าเจอดอกไม้ต้นไม้สมุนไพรอะไรที่แปลกๆเดี๋ยวหนิงก็จะเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะสายธรรมชาติสายดอกไม้ใบไม้แล้วก็กดติดตามกลิ่นไทยเอาไว้นะคะก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้แล้วก็แนะนำเรื่องของดอกไม้ใบไม้เปลือกไม้ที่สามารถนำมาบำบัดร่างกายนะคะรวมถึงนำมาทำ DIY ทำเป็นกลิ่นหอมสามารถสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งนะคะกดติดตามกลิ่นไทยไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ